สบายดีสบายดี พี พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยนำแล้วก็ทางต่างประเทศนำเด้อเรามื้อนี้มาอยู่กับน้องรถแล้วก็น้องแพนเค้กเนาะมื้อนี้น้องรถมาส่งน้องแพนเค้กเนาะทุกคนมื้อมามาส่งมื้อนี้ตอนแรงวันอาทิตย์เนาะเพราะว่าน้องแพนเค้กขั้นไปนอนเหือนน้องรถท่านสองเออนอนคืนหนึ่ง
นอนคืนนึง
เพราะว่าไปไปเมื่อวานนี้ทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์น้องแพนเค้กจะไปเหือนน้องรถเนาะเพราะว่าน้องแพนเค้กจะมักไปอยู่พุ่นแล้วก็ช่วยเวียกช่วยงานเนาะมื้อนี้ก็เลยว่ามาส่งน้องแพนเค้กพอดีได้ข่าวน้องแพนเค้กว่า มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นเนาะก็เลยว่าจะพากันมาเบิ่งแล้วก็จับจองแล้วก็ตั้งชื่อเนาะทุกคน ก่อนก่อนจะไปเบิ่งก็ให้พี่ๆช่วยตั้งชื่อให้เด้อเพราะว่ากำลังจะไปดูว่ามันคือตัวอะไรนะคะ เกิดจากโต
สี่ตัว
สี่โตเกิดเมื่อใดก็
เกิดมื้อเดอวะ
เมื่อวานวะ
มื้อซืนก็มื้อซืน
มื้อซืนเนาะ เกิดก่อนมื้อสิไปวะ เกิดมื้อวันศุกร์วะ
เกิดเฮาอัน เกิดตอนตอนตอนจักโมงอะตอนคือตอนเลขออกอะนะ
แปดโมง
เออ เกิดตอนแปดโมง
ก่อน เกิดตอนเจ็ดโมงปลายตีเพราะว่าเล็กออกแปดโมงเด้
เออแม่น
อืม
ย้านอยู่
เกิดเมื่อวันศุกร์เนาะทุกคน น้องหมาค่ะเดี๋ยวน้องเราจะพาทุกคนไปดูเดี๋ยวให้น้องแพนเค้กพาไปเบิ่งหมาแล้วก็พาดูเรือนแล้วก็ส้มเฮือนน้องแพนเค้กพาทัวร์เนาะเพราะว่าพี่พี เอฟ ซี ก็อาจจะได้ฮู้ได้เห็นน้องแพนเค้กอยู่ในคลิปน้องรถแล้วก็น้องลี่เนาะเพราะว่าน้องแพนเค้กก็ อ่าเปรียบเหมือนน้องสาวแล้วก็เป็นลูกเป็นหลานเนาะก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมาหาสู่กันเรื่อยๆมื้อนี้ก็เลยว่ามามาส่งน้องแพนเค้กเพราะว่ามื้ออื่นน้องแพนเค้กต้องได้ไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนมื้อนี้ก็เลยว่าสิให้น้องแพนเค้กพาไปดูน้องหมาที่คลอดแล้วก็พาทัวร์บ้านนะคะ เพราะว่าอยากให้พี่พี เอฟ ซี ได้ฮู้จักน้องแพนเค้กหลายขึ้นนะคะ ทุกคนตอนนี้ได้จักปีแล้วแพนเค้ก
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเฮียนอยู่มห้องมหนึ่งวะ
มหนึ่ง
มหนึ่งเนาะสิบเอ็ดปีได้เฮียนอยู่ห้องมหนึ่ง
เรียนพร้อมไอ้ด้าแหละ
อืม ห้องไอด้าไอห้องน้องไอด้า เนาะทุกคนเมื่อนี้ก็มาส่งน้องแพนเค้กแล้วก็สิให้น้องแพนเค้กพาทัวร์พาทัวร์เฮือนเนาะว่าเออน้องแพนเค้กอยู่ไสอะไรก็อยากให้พี่ๆฮู้นำกัน ว่าน้องแพนเค้กอายุจักปีแล้วก็อยากให้ฮู้น้องแพนเค้กหลายขึ้นเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็เอ็นดูน้องแพนเค้กนะโอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้องมากันก่อนแล้วจึงพาทัวร์บ้านเนาะตอนนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่บริเวณเฮือนน้องแพนเค้กนะคะ อยู่ใต้ต้นมะเขือพวงนะคะ ทุกคน <laughs> นี่สเค้ก เออ ได้แม่นได้เนี่ยพ่อปะจ๊ะ <laughs> ก็บ่ได้เนี่ยแม่จักโต <laughs> นี่ทุกคน เออซี่มันบ่ได้เนี่ยแม่เนาะ เออยังบ่แตกตา ลองเอาออกมาเบิ่งเค้ก เขาเจ้าเอาหมดเลยผัง เออ
หาเมียนส่ง
เออหาตัวนึงเด้อ อยากเอาไปเลี้ยงเลยคิดว่ามันสิมีสีอ่ะนะเดี๋ยวออกมา
อยากดูกันนะ
ยังบ่แตกตาเนาะ
นี่ไง
เป็นทิศพอแล้ว เอ๊ะ นี่น่ารักจังเลย
เฮ้ยเตี้ย
นี่ เพิ่งคลอดค่ะ นี่แม่มันอ่ะ เออมันคันวะ
ไปไป
มัน
นั่นเลยเอาลูกออกมา
เอ้ยตัวนั้นหลาย
นี่ตัวนี้แหละว่าสิเอาเนี่ย
ตัวของ เออเอาไม่เต่งลูกละฮะนะ
เข้าคอแล้ว นี่
เออเออตัวนั้นตัวม่อนตัวพุ่นตัวทางหน้าพุ่นพุ่นพุ่นตัวนั้นพุ่นลองจับพุ่น
นี่ เออตัวสีขาวไม่ตัวนะ
มันเบอออกมาวะ
อืมนี่
อืมสิเดอีเค้กเอาตัวเดอแด
นี่ตัวนี้แล้วก็ตัวอันนั้นมันดิ
สองคือมีแต่สี่ตัว เออ
ห้าตัว
เห็นแต่สี่ตัว
ห้า ห้าตัวเนาะแม่เนาะ ห้าตี
มีแต่สี่เหรอวะเค้กชีวิหา
เอาลูกนับมือนั้นเห็นหา
<laughs> นับผิดตี
สี่ตัววะ เอาตัวตัวนึงเลย
เอ้ยเห็นตัวม่วนตัวหนึ่งอยู่ทางในฮัน
เอองามงามก็ตัวนั้น
อยากเบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอานะตีลังกาแล้วเอาเอาเอาตีลังกาแล้วเอาเลียลูกมัน
นี่สุดละตัวนี้วะ
บ่ตัวพุ่นมันเต่งมันเต่งอยู่พุ่นอ่ะ
นี่ นี่ตัวนี้ก็งามเด้อนี่
เค้กเจ้าตัวนี้ตัวลายนี้
นี่เอองามงามนี่
อืมจะสั่งขนาดทุกคนดูสิมันเพิ่งคลอดแต่ยังไม่ได้แตกตาเลย ยุยน้ำมันมายุ่ยขนาดไหนนี่น้ำมัน
อืม
น้ำมันนะ ตัวนั้นมันติงแต่สั่ง
นี่เดี๋ยวตัวนี้
แต่สั่งจังเลยลองวางลงมึง กับตัวเดียวอีกอ่ะ
ตัวนี้มีตัวสองตัวนี้มันมีสองตัว
เออ
นี่ค่ะ
ตัวสองตัวให้เค้กเอาแล้วมันบ่
เออหาเอาตัวนี้
เออตัวนั้นดิแซมเอาตัวเดียววะ
อืมเห็นมีตัวสี่ตัวดิเอาตัว ไอซิดก็สิเอา
อืม อันนี้ตัวแม่ตัวผู้บังดู เอ้ยตัวแม่ซ้ำ
เอาวะเออ
มึงตัวนั้นมึงดู
เออตัวแม่เอาแม่ ตัวนี้ตัวเดือตัวผู้ตัวแม่
มึงตัว
ตัวผู้
ตัวผู้ ของเค้กตัวผู้นี่ตัวนั้นดิตัว ตัวนั้นไม่ตัว
แม่รู้ว่าตัวผู้เด้อ
ไม่ตัวตัวแม่ ตัวนั้นดิ เออแม่เออตัวผู้ผู้ซ่องแม่ซ่อง
ก็ดีเอ้ย
เออนี่ ทุกคนเลือกเลือกซอยเด้เอาตัวใดทุกคน
เอาตัวนี้เอาตัวผู้ตัวนี้เด้อ
อืมตัวนั้นบ่เป็นตัวผู้เนาะตัวนั้นเนาะ
อืม
ตัวม่นฮะนะ ห้องห้าลูกละ
เอาไปซะ เออตัวแม่มันอันนั้น
ผู้ซ่องแม่ซ่อง ตัวนี้พตุยเนาะ
อืม
ตัวม่น ตัวม่นก็งามเออเออว่าเสียเออเอาตัวนี้ซะ
นี่ตัวนี้งาม เออตัวแม่
สีมันงามเลย นี่ บ่ตัวม่นเอาตัวม่น เดี๋ยวจะตั้งซื้อให้น้องกันนะคะทุกคนนี่
เอ็นว่าตัวสีขาวบนสีขาวนี่
นี่ สีมันแบบออกขาวๆมนๆนะคะ ไปซอกซื้อให้น้องก่อนแต่ว่าตัวนี้มันคือว่า
นี่
มางองมะแงงใช่ปะ
เนี่ย
เจ้าคือเป็นคนสุภาพแท้เจ้านี่อันนี้ของน้องแพนเค้กตั้งซื้อแล้ววะ
ย่างตัวผู้เด้อ
ตัวผู้อันนี้ตัวแม่เออสงสัยมันเป็นตัวแม่เป็นสุภาพนะคนบุนิ่งบุติง เดี๋ยวน้องเราจะตั้งชื่อให้มันนะคะเดี๋ยวลุ้นกันว่าซื้ออีหยัง พี พี เอฟ ซี เมนมานะบ่ได้แนวแม่เลยซี่มันนะได้แนวพ่ออืมเตี้ยนี่สิได้แนวอยู่เบิ่งนี่ <laughs> เออ
อุ้ยตัวนี้นะ
เออห้องเอื้อยห้องเอื้อยตัวจ้อยกับหมู่เค้กห้องเอื้อยนะ
อืม <laughs> บ่ตัวแก้มันตัวเมียก็
ลูกลาบ่จักหั่นนะ เออก็งามที่เนาะเค้กเนาะว่าแล้วก็เอาตัวนั้นเอามาเบิ่งดูเค้ก
งามนี่ เตี้ยไอ้คอนี่เออเออ
ตัวนั้นพัดม่อนนี่มาเสียตัวนี้
เออ
ตัวนี้เขาน้อยกว่าหมู่ <laughs> ตัวเม
อืม
ยานลูกลา
มีแหงอยู่วันนี้นะฮะ
นี่อู้ตัวแม่เขาหอกน้อยก็หามาน่ะน้อยก็
เออ หรือว่าเอาตัวผู้บ่เนาะ
ตอนนี้ท่านอยากเป็นซี่คือแม่มันก่อน
เออดำ
เอาตัวแม่นเอาตัวแม่เข้าไปลักเข้าไปลักเอาอย่างบุฮูจักแม่เอ๋ยน่าไหมนะ
เอาตัวผู้ว่าตัวแม่เค้ก
โอ้โหเด้อ
คันเอาตัวแม่นี่มันมาเขาสิไปเซิงอีกอย่างนี้เนาะ
<laughs> เบิ่งตัวนั้นทันนามันงามงาม
เออ
อืม
จะสั่งขนาดตัวนี้นะเนาะ
อืม
อืมเอาตัวลายงี้
ตัวนี้พอซี่มันก็งามเลยตัวนี้มันเลย
นี่ งามตัวสีนี้นะนี่สีนี้
อืมห้องนี้เค้กให้งามของเค้กนะตัวลายดิเอ้ยตัวนี้ก็งามดิตัวนี้มีอันนี้นี่ด่างนี่
เนี่ย
อืมเออล่างคืออันบักเตียของตะลานหั่นน่ะ
เออเนาะคือเนาะ
<laughs> คือพอมันที่อันนี้
เออ
นี่
เตียเขาเอาไปฆ่าคิกน่ะ
<laughs> สามตัวตัวนี้น้อยกว่าหมู่เออสองตัวนี้น้อยกว่าหมู่เนาะตัวแม่ดี
นี่ อืม ตัวเมียมันหักน้อย
เออสองตัวใหญ่ๆเอาแม่มันซะ
นี่ของเออเองเอ้ยแล้วจะตัวเด้อ
เบิ่งคิดก่อน
เออเบิ่งให้มันหมื่นตา
เออ
อุ้ยตัวนี้ก็งามกูนี่
อืมเนาะมันเป็นตะแพงเนาะช่วยมันตัวนั้นก็เป็นตะแพง
จะได้พ่อลูกบอลมา
เออ
กระกระกระ
อืมจะแพง
อืม
ให้หาแม่ละให้หาลูกละ
เอาไปกินซะ
ไป
กินนมซะเอา
กินนม <laughs> คลอดลูกสี่ตัวบ่ท้องมันก็ใหญ่ได้สี่ตัว
มือนั้นมันให้ให้ให้ยามือนั้นน่ะ
เออ มันตั้งตัวใหญ่เลยเนาะทุกคนมื้อนี้ฝนคือสิตกหนักเนาะน้องเพชรเข่งดอกตอนนี้น้องรถอยู่เฮือนน้องแพนเค้กเลยนี่เฮือนน้องแพนเค้กตอนนั้นเฮือนน้องเค้กเค้กตั้งอยู่หันแล้วเพิ่นย้ายมาอยู่เฮือนหลังใหญ่มา
มา แล้วมามามันอยู่นี่
เออแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนครัวซ้ำสาอยู่นี่ก่อนเนาะนี่เฮือนครัวบุปืดเนาะฟ้าลมแห้งมันคาต้นมากไม้อันนี้เด้อยู่เฮือนเฮาอันปืดมาละเฮือนครัวนะ เฮ็ดลาบปลากิน
นั่นแหละ
เออไอ้บุญไปสิเด้อ
เซอร์มอง
เออสิพาชมเรือนน้องแพนเค้ก <laughs> เดี๋ยวไปพาชมเนาะเรือนน้องแพนเค้กเนาะเพราะว่าพี่พี่ เอฟ ซี ยังบ่ได้เห็น
ไว้
เสียมะกล้วย
เออเนี่ย
อ้ามะกล้วยเตี้ยเออบ่แม่นมะกล้วยเตี้ยมะกล้วยอันเพิ่นบักอันนี้นะบักแล้วมันออก มื้อนี้ฝนคือสิตกแหละทุกคนเบิ่งฟ้าลม ฟ้าลมเนาะ แม่นเด้อนี่นะ ว้ามะกล้วยใหญ่
อืมเอาก็คือแพทย์เนี่ย
เออมีแฟดอีกบ้านสุกเนาะ
นี่ ตก
ส้มว่ะ
อืมบุสมแซ่บโก
วันนี้พามาทัวร์เรือนน้องแพนเค้กนะคะเพราะว่ามาได้ละเทื่อบ่ได้ฉะนั้นเนาะให้น้องแพนเค้กพาเบิ่งเฮือนก่อนอันนี้เพิ่นเฮ็ดเด้อเค้ก ทางนี้นะ
เขาเลี้ยงเป็ด
เอออันนี้เซ็ตเฮือนครัวตี้บัดนั้น
ตัวนี้อันนี้เห็นห้องนอน
แม่นปะ เออ
จองเมียแล้วได้นี่นะห
จอง้เมียนละ
องห้องเอ้ยด้านนั้นห้องหาด้านนี้ได้นี่
เออ
จองไงละ
ซ่องห้องมาเนี่ย
แงน
จองไว้แล้วเนาะ เฮือนครัวดิเฮ็ดไปทางเด้อ <coughs> เฮ็ดใส่ข้างหน้าวะ
เนี่ยนี่เฮือนขวบแบบมาด้านนี้เด้อ
เฮ็ดมาด้านนี้
อืม มาด้านนี้
เออ ก็ประมาณนี้ทุกคนเฮือนน้องแพนเค้กตรงนั้นแม่นเพิ่นเฮ็ดอัน เฮือนครัวซัมซาเนาะอันนี้ก็เป็นฮอกเป็ดแล้วก็มีพวกมักไม้มักกล้วย
มาเบิ่งไหม
บ่แม่นมักกล้วยนะใหญ่แท้ใหญ่ว่าทุกคน
คน
มักกล้วยอิหยังกับโอ้ยแฝดอีกเนี่ย คือเพิ่นว่าแม่นไผอยากมีลูกแฝดแล้วให้กินกล้วยแฝดเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าแม่นความจริงหรือบ่เนาะจะไปกินก่อนเพื่อได้ลูกแฝดเพิ่นว่า
แล้ว
ไปเบิ่งทางหน้าเฮือนน้องแพนเค้ก มาแต่ละเทื่อก็บ่ได้ถ่ายเนาะบ่ได้พาทัวร์เค้กบ่ได้พาทัวร์จักเทื่อ ก็ประมาณนี้
เงินยังว่าแล้ว
<coughs> ตะกี้ตั้งอยู่นี่เนาะเค้กเนาะ
เนี่ย
ตั้งอยู่แถวนี้แหละเห็นน้องแพนเค้กแต่ว่าตอนนี้เพิ่นย้ายไปนอนเฮือนใหญ่ละ ทางนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง บ่แม่นบ่มะเขือพวงบ่เนาะ มะแขงอยู่ทางประเทศลาวเอ้ยมะแขง
ว่าแม่มาเกลืออันนี้นะ ว่ามาเกลือรุ่นงามเฮานี่นะ
อ๋อ เอ้า อันนี้มันเป็นมะเขือขึ้นว่ะ
อืมบ่ขึ้น
เออ
ว่าน
มันคือมีน้ำเนาะ
บ่มันฮักอันบ้านเฮากินมะเขือแล้วมันเฮาทิ่มลงคุ้มนะนี่อันอย่างปลูกเอง
อืมเด้มักอันนี้อันนี้นะมักเล่น
มันเฮาเฮาเฮาปลูกเหือนอยู่นี่เด้มันนี่
แซ่บว่ามะเขืออันนี้นะ
จะแซ่บอยู่โก
พี่เธอเอ้ยได้ไหมจากสองสามหน่วยจะไปกลับ กลับบ้านนั้น
แม่
แม่บ่เอาวะ
แม่มะเขืออันนี้บ่ขึ้นวะ
เอาไปกลับอันเจียวไปแดก
เออ
ฮะ เออ กินไหมดักกิน
มะเขือ <laughs> หักมีน้ำไม่ยาว
เออ นี่หน่วยใหญ่นี่
อันนี้
แก่แล้วเนาะ
เนี่ย โอ้นี่นี่ อ้าว
เฮ้ย โอ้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 
บ่ได้เอามีดตัดมาตัด
น้อยๆไล่ก็บ้าโหย อันนี้หน่วยนั้น บ่ทาใส่ถุงยางก็ได้
อืม
อันนี้เป็นบริเวณทางหน้าเฮือนน้องแพนเค้กเด้อทุกคน แล้วก็ซีออกเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ ค่ำแล้วเนาะประมาณหกโมงปลายเจ็ดโมงละ
ฝนสิตกแล้ว
ยานฝนตกเบิ่งฟ้าครึ้มฟ้ามืด แล้วก็ยานได้ออกมาผู้เดียวบัดเมื่อก็สิได้เมื่อผู้เออบัดมาก็ได้มา กับน้องแพนเค้กน้องแพนเค้กเอาอันมากล้วยแฟดให้แน่นี่ นี่มากล้วยแฟดเออตัวนี้กินได้แล้วติเนาะ
กินได้แล้วสองหน่วยมื้ออื่นนี่กินได้แล้วหน่วยนี้นะแล้วกินหน่วยนี้ได้มื้อนี้
เออ ตัวนี้
ยายมันเน่า
จะเอาไปกับได้สองอย่างเนาะมาแบบบ่ให้เสียคุ้มค่า <laughs> ก็ประมาณนี้เลยทุกคน เงินน้องแพนเค้กก็ประมาณนี้พาทัวร์อะไรเด้อเนาะทุกคนอาจจะรู้จักน้องแพนเค้กหลายขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องแพนเค้กก็ไปถ่ายคลิปนำน้องรถแล้วก็น้องลี่ตลอดเนาะทุกคน มื้อนี้กาซีได้ขอตัวลากันไปก่อนเด้อกับน้องแพนเค้กเนาะน้องแพนเค้กยังบ่ได้ใช้โทรศัพท์เทื่อเด้อ ก็เนื่องจากว่าน้องแพนเค้กคันก็ยังเหียนอยู่ห้องมหนึ่งอยู่เนาะก็ยังพันได้ใช้โทรศัพท์เทื่อก็เลยว่าทุกคนก็อาจจะบ่มีช่องทางติดตามเนาะถ้าเป็นใครอยากรู้จักน้องแพนเค้กก็ เออมาติดตามทางน้องรถก็ได้ หรือว่าอยากส่งข่าวข่าวหาน้องแพนเค้กก็สามารถติดต่อน้องรถได้เนาะเพราะว่าน้องแพนเค้กนั้นบ่มีโทรศัพท์นะคะ ทุกคน ค่ะเนื่องจากว่าบ่มีเงินเด้เนาะ <laughs> บ่มีเงินซื้อเนาะ
เออเพราะว่าถ้าถ้าเข้ามสองก่อนพอจังสิแปลงโทรศัพท์ในเก่าให้มันเสื่อมมัน
เออ
อันมันล้านเฮ็ดตกถังอันนั้นนะ
มันตก เออเพราะว่าเฮียนห้องมาส่องจึงสิแปลงโทรศัพท์เก่าให้ฮะนี่น้องน้องบัลลี่บัดเมื่อเมื่อพร้อมสารถว่ะสารถบ่มีคู่เมื่อก็
อืม
มื้ออื่นไปโรงเรียนก็เมื่อพร้อมสารถเด้อ
อืม
อืมนี่น้องบัลลี่เอาสบายดีสบายดี เอฟ ซี เด้อ
สวัสดี
<laughs> จำปวนเนาะก็ประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่าน้องแพนเค้กคันก็ยังบ่ทันได้มีเงินซื้อโทรศัพท์เนื่องจากเออสภาพอันเขาเอิ้นอีหยังนะภาวะครอบครัวเด้เนาะก็บ่อันนั้นปานใดก็บ่ฟ้าวใช้เนาะก็
แม่
ถ้าเป็นไผอยากติดตามน้องแพนเค้กก็ได้มาเบิ่งอยู่ช่องน้องรถเนาะเพราะว่าน้องแพนเค้กก็ถ่ายคลิปนำน้องรถแล้วก็น้องลี่แล้วก็เฮ็ดให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รู้จักแล้วก็เอ็นดูเนาะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้าเป็นไผอยากรู้อีหยังเกี่ยวกับน้องแพนเค้กก็ ติดตามน้องรถได้เนาะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะบ๊ายบาย
ตลอด ตลอด บ๊ายบาย ตลอด
บ๊ายบาย เออนี่หยังก็เอิ้นหยัง เอิ้นซาโลนี่หยัง
อันนี้มัน